FC สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะมีไดโนเสาร์ตรงแก้มอิชูด้วย
<laughs>
<laughs>
ไม่ต้องหยิบอะไรทั้งนั้น
เนี่ยมีไดโนเสาร์ไง อิชูมาแล้วสวัสดีค่ะเร็ว ครับ
ไม่ได้ดู
พี่เขาไม่ได้ดู
พ่อนี่เลยพ่อหยิบออก
พ่อไง พ่อหนูอ่ะ เราเอาหน้าใส่มันมีใบไดโนเสาร์ขึ้นมาแล้ว
พ่อเธอ
ไหนไดโนเสาร์ทำไมไม่ขึ้น
นี่แหละคือที่คิดจะยก
ทำไมไดโนเสาร์ไม่ขึ้น
เดี๋ยวขยับหน้าก่อนขยับหน้าก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ
<laughs> อันน่ะ
สวัสดีค่ะเร็ว คนดู 2,000 แล้วนะ
ติดอยู่ตรงแก้มนี้ใต้ปาก
อยู่ตรงแก้มอิชูเหรอ อิชูอ้วนมากครับตอนนี้
พี่สิว
พี่ฉิววันนี้ชูมาชูอยู่ที่ไหนตอนนี้ อยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ที่ แก้ม
ขอนแก่นอยู่กับใครบ้าง
ข้างแกงพ่อเบอร์แม่หน่อยแล้วก็ยายเพียนแล้วก็พี่ชูแล้วก็น้าโอ๊ตแล้วก็ยายเพียน
ตาปีล่ะตาปีล่ะ
อยู่บ้านคนเดียวไปช่วยงานเขา
<laughs> ช่วยงานอะไร
ติดแก้มอยู่บนแก้มน้าโอ๊ตนี่
นี่เดี๋ยวแก้มมีชูปุ๊บ ฟึบนะ <laughs> สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้คุณแม่มาหากับอิชู อิชูอ้วนแล้ว มัมมัม มัมมัม ใน FC เขาพูดทักทายหนูเยอะเลยเห็นไหม
จ๋า
โบกมือทักทาย FC แล้ว แน่ มีไดโนเสาร์ด้วย <laughs> สวัสดี 4,000 ท่านนะครับ
อ่า
4,000
อันนี้สวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะ พี่ชิวก็ทำเลย
เชื่อทำ
ชิดา
นี่แม่ชู อันนี้พ่อไอชู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อหนูเป็นอะไรนะ
พ่อหนูเป็นอะไร
ฮะ
พ่อเป็นอะไรลูก
บอก พ่อหนูเป็นอะไรบอก FC ที่ลูก
แล้วทีบอกว่า
ยาม
ไม่ใช่พ่อหนูเป็นอะไรบอกพูดดี
เป็นยาม
ตำรวจตำรวจ
อ๋อ ไม่ใช่ยามเหรอ
ไม่ใช่ยาม ยามก็ต้องเป็นโจร
ๆโอ้
ยามเขาแบบดูแลความปลอดภัย
ค่ะ พ่อหนูเป็นตำรวจ
อันนี้น้ำอะไรชู
แป๊บซี่
ถ้ากินเยอะมันจะเป็นอะไร
ไม่ใช่
กระเพาะ
นะคะ
อ๋อกินเป๊ปซี่เยอะจะเป็นอะไรนะ
ไม่มีล้อนี่
เดี๋ยวแม่เอาให้ถ้ากินเป๊ปซี่เยอะมันจะเป็นอะไร
ไม่มีหลอด ทำไมเขาไม่เอาหลอดมาให้เราล่ะลูก
กระเพาะ
โรคกระเพาะ
ที่เราจะ ไม่มีล้อใช้
คือนั่งนิ่งๆนั่งนิ่ง
ไม่มีหลอด
เดี๋ยวแม่ขอพี่เขาให้
พี่ชูจำมั่มครับ
ให้พี่เข้ามา
หน้าเหมือนกันหมดเลยทั้งบ้าน
อันนี้ของใคร ของพี่เหรอ
<laughs> พ่อเป็นยาม
เอาพี่นั่งลง
สรุปพ่อเป็นยามหรือตำรวจ
พูดก่อนลูก
อย่าตำรวจ
ตำรวจค่ะ
ตำรวจค่ะ
เออ
เรื่องเขาอยู่ติดแก้มยี่เปียน
<laughs>
ยี่เปียนต้องเป็นนันในสาวแน่ๆเลย
ให้ลูกสาวติดแก้มด้วย
ไดโนเสาร์ภาษาอังกฤษอะลูก
ไหนดูโซลัส
แล้วก็
อะไรอีก
ทีเล็ก
อืม
พี่ชูอยากกินข้าวกับอะไรพี่ชูสั่งอะไรไปมั่ง
สั่งเข็นไฟทั้งซอสมะเขือเทศ
อ๋อเฟรนช์ฟรายพร้อมมะเขือเทศ
ยังไม่มีหลอดเลยพี่ก็ไม่ได้กิน
อิชู4 ขวบแล้วครับปีนี้
กรกฎา
กรกฎาดู
มกรากุมภาสิลูก
มกราคม
มกราคมกุมภาพันธ์
เมษา
มีนาเมษา
สาย้อน
เอาร้องดีๆร้องดีๆ
น้ำสาย้อน
มกรา
มกรา
กุมภาพันธ์น้ำสาย้อน
วันนี้หนูจะมาจีบใคร
มาลูกหน้าไปเขาไม่อยู่
อ๋อ อ๋อเขาอยู่อีกบ้านนึง
มันจะมาจีบนก
ไม่เจอนะนุกน้ำไปเลย
ยังไม่ได้เจอนกนับไปเลย
ลูกหน้าไปเขาอยู่บ้านอะไรดีกัน
ไม่เจอเขาหรือยังลูก
ยังไม่เจอ
ใครอยู่บ้านกับน้าออฟ
ใครอยู่บ้าง
โอมพชนะ
แล้วหนูเจอและแล้วใครอีกคนหนึ่ง
กับใครอีกใครอีก
คน
คนไหนนะ
คนที่อยู่ในห้องชื่ออะไรถามมาออกสิ
ชื่อ
คนที่อยู่ในห้อง
น้าโอมอ่ะ
คนหนึ่ง
กับน้าโจ
ไม่เจอ
น้าโจธวัชชัย
นายเจอสวัสดิ์ชัย
หนูไม่เคยเห็นเนาะลูก
อ่า
หนูไม่เคยเห็นหนูไม่รู้
ไม่เคยเห็น
บ้านน้าออฟสะอาดไหม
เลิกหายโรคยัง
สะอาด
หายลงหรือยังลูก
หายลกแล้ว
<laughs>
แต่สกปรกมาก แล้วอ๋อทำลงกันไปเลย
โอ้โม่เป็นโพด พูดดีๆสิเดี๋ยวเขาก็เชื่อหนู อิชูเขามีเหลี่ยมมีลายนะครับ อย่าไปเชื่ออิชูมากนะฮะ
ลกเกินไปเหรอลูก
ลกตรงไหนบอกสิ
เอา
ลงตรงข้างนอก
เอาละลูก
อ๋อข้างนอกมันข้างนอกก็สะอาดแล้วนี่แค่ไม่ได้กวาดเฉยๆ ของไม่มีแล้ว
หนูกลับไปหนูจะไปกวาดให้นะออฟ
ไม่มีไม้กวาดนี่
เหรอ
ก็มีไม้กวาดนะ
หนูไม่มีไม้กวาดได้เหรอบ้านน้าออฟไม่มีไม้กวาด บ้านน้าออฟทำไมไม่มี
อิชูมันเหลี่ยมเลยชู อิชูมีเหลี่ยมแต่น้อยนั้นไม่ได้เนี่ย
โอ้เอาเป๊ปซี่มาให้พี่เจน
เย็น เย็นเย็น
เอาไม่แก้ว
แก้วนี้ใช่ไหมที่
ฉันตลอด
ก็
สกปรกมากเลยนะ อะไรเต้นอะไร เดี๋ยวจะพาเต้น TikTok
เอาเพื่อนจะ
พี่ชูร้องโดดดีดงสิ
เอาเอา เอาดูดิดงดูดิดงดู
บาดไอ้ดง
ที่เราร้องอ่ะ
ดีดงดงเด้งทันสกี
ลองให้
สดีสดียาสาใจยาสาเลย
อ๋อเพลงเวียดนามเหรอ
ผิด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 เราผิด
เอาร้องใหม่สิ
เอาโซโยโซ
แล้วออมร้องไม่แบบนั้น
อ๋อเอาชูร้องแบบไหนสิ
ซอยบางเน้มเน้มมาโซดีที่ลำดีถ้าซาได้ได้ได้ลำถ้าโซดีที่ลำดี
ไม่เตรียมแรงไปหาแล้วเขา
จบแล้วละ
ชูหิวยัง
แล้วนะออฟ
ชูสั่งอะไรไปบ้างนะ
สั่งไรนะ
คือสั่ง
สั่งอะไรเป็นอะไร
เฟรนช์ฟราย
อะไรอีก
แล้วก็เป๊ปซี่แล้วก็ ซอสมะเขือเทศ
พี่กินข้าวเลย
กับ ไม่กินเฟรนช์ฟรายเฉยๆให้กินข้าว
ถ้ากินข้าวเหรอ พี่จะกินข้าวก่อน
ไม่มีหลอดใช้
โอ้ยขนาด
ไม่มีหรอ
พี่เขายังไม่มา
ที่โปรโมทโรงเรียนพี่สิ
พี่ไปเข้าโรงเรียน
ชูเรียนโรงเรียนอะไรลุกขึ้นพูดดีๆ
พี่ไปเข้าโรงเรียนไหนบอก
เข้าโรงเรียนพระกุมาร
อยู่อำเภออะไร
จังหวัด
อยู่ใส่กล้องสิ
อยู่จังหวัดไม่รู้จัก
อำเภอพะยัคฆ์
อำเภอพยัคฆ์
เดือนเมษาพี่ก็จะไปเข้า
เดือนเมษาชูเข้าโรงเรียนใช่ไหม
เดือนเมษา
ซีโร่
ไปซัมเมอร์แล้ว
ไม่อยากเอาไป
ชูน้าเบสถามงวดหน้าตัวไหน
หวยออกตัวไหน
หวยออกตัวไหน
5 8 6
จังแล้วมาดิ
เออ
เอาแล้ว
พี่จองไปแหละ
อะไรนะ
ที่จองไปแหละ
จองยัง เบ้าจองไว้อ๋อที่จองไว้เหรอห้าอะไรนะ
โอ้ที่จองไป
5 6 7 8 9 10
เออไปแล้วค่ะไปไกลแล้วค่ะ
จองไปแล้ว
โอ้ย
เอาแล้วแล้วแต่นะครับ
มันบอกมันบอกอะไรก่อน
แล้วแต่เลย
คุยกับแฟนคลับให้
นี่น้าสายแนนก็มานี่ที่ให้แหวนหนูวันนั้นน่ะ สวัสดีน้าสายแนนเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
เรียกออก ถูกหวยบริการหน้า
ชูบอกหัวอีกแล้วไอชู
เห็นไหมภาพเขาก็มาเยอะๆ
ใช่นี่รูปโปรไฟล์เขาแล้วก็เขาพิมพ์บอกเห็นไหม
ขอหลอดกับแก้วใบหนึ่งนะคะ ให้น้อง
ทอดไข่ไอชูมาแล้ว
ใครจะเรียก
ที่ไม่อยากเอาเป็นไฟ
ถูกดีซะเนาะ
รถไฟยังไม่มา
<laughs> สวัสดี 6,000 ท่านนะครับ
เอาเออซื้อเอาซื้อเอาเลย
เอาไปกินโชว์หน่อย
ไปกินโชว์ไปเอออย่างนั้นแหละเออ
อย่าถือ อย่าถือเลยอย่าถือเลย
เขาเรียกอะไรนี่
แตงกวา
ภาษาอังกฤษอะไร
ไม่รู้จัก
<laughs> เรียนยังไม่ถึงเหรอ
แตงกวาเขาเรียกอะไร
แปลว่าอย่างน้อแตงกวาเนาะ
แตงกวาอะไร
พี่แปลว่า
<laughs>
เราต้องบอกแฟนคลับสอนให้
อ๋อเอาแตงกวาอะไรครับแตงกวาเดี๋ยวรอ
อ๋อ
F FC จะพิมพ์มานะ ชื่อโรงเรียนไม่ถึงเหรอแตงกวา น้ำเปล่าภาษาอังกฤษน้ำ <laughs> โมโหหิวเหรอ
พี่ยังไม่ได้กินข้าว บอกแฟนเขาที่ คือยังไม่ได้กินข้าว
เดี๋ยวไม่กินค่ะเป็นกลับแล้ว
ไปถือไปหันหน้าไปหันหน้าไป
ไม่ได้ ไม่รู้จะหิว
สวัสดีค่ะน้องแซนดี้สวัสดีครับ Cucumber
อืม
Cucumber คืออะไร
แตงกวาพูดสิ
Cucumber
แตงกวา
แตงกวา
คิวอะไร
Cucumber
Cucumber
แตงโมแล้วลูก
Cucumber
แตงโมล่ะ
แตงโมล่ะลูก
แตงโม watermelon
<laughs> สำเนียงได้เหรอเนี่ย Watermelon
ตรงนี้เรา
โอ้
มีดอกไม้ด้วย
ดอกไม้ติดเจ้า
Cucumber ขอบคุณมากครับ
คอยรอแบบ
หมูล่ะหมู
ไม่รู้จัก
อืม
เอ๊ะพูดดีๆรู้จักสิ
พูดดี
หมูอะไรหมู ภาษาอังกฤษอ่ะ นึก
ๆนึกก่อน
ไม่รู้จักนะออฟ
<laughs> จำไม่ได้หรือไม่รู้จัก
จำไม่ได้
ยังไม่ได้
จำไม่ได้เหรอ
ชื่อว่าอะไรนะ
พริก
พริกอะไรนะ
พริก
พริก
พริกหมู
พริกหมู
แมวล่ะ
อะไรนะ
เฮ้ย
<laughs>
สงสัยจะเปรี้ยวมากแล้วแหละ
คิด แมวกับหมาเลยจำง่ายสุดละ หมาอะไรหมา
ฟูนัก
<laughs> ยังไม่กินข้าวสงสัยสมองยังไม่ลื่นครับ
เป็นไฟได้ยัง
หมูหัน
นี่ไงหนูเอาหมูหันหนูไปโชว์แล้วลูก
บอกยังไง
<laughs> ไหนนี่หมูหันนี่
เออบอกกันค่ะว่าไม่ใช่
อันนี้ตัวอะไรทำไมสกเละเทะเน่าจังเลยนี่
ยังไม่ได้สัก
ทำหน้าดีๆ
<laughs> อันนี้ของใคร
ของใครไม่ใช่ใคร
ของที
ของหนู
ของหนู
เอาหนูค่ะ
ชื่ออะไร
ของหนูค่ะ
ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไรบอกดังๆพี่โจให้ดู
ชื่อ หมูหัน
หมูอะไร
พูดดังๆ
อ๋อเป็นตัวโปรดเลยเหรอ ไปไหนมาไหนต้องเอาไปด้วยเหรอ หอมมันให้เราดูซิหอมมันสิ
<laughs> มันมี
มันอะไรมันเน่าเลยทำไมไม่ซัก
ทำไมไม่ซัก
ไม่มีใครสัก
มันก็เน่าน่ะ
เจ้ามันชื่อเจ้า
น่าสงสารมันจัง
มันชื่อเจ้าอะไรนะ
เจ้าหมูหัน
เจ้าหมูหันแล้วมีเจ้าอะไรอีก
เอาหมีภู
เจ้า
อะไรมีสองตัวไม่ใช่เหรอ
เอาหมีภู
หมีแบ
อะไรมูอะไรมู
เจ้ามู
มูมู
มูมูมู
มู
มูมูอยู่บ้านเหรอ
อยู่
ให้มูมูเข้าบ้าน
ไม่ได้อยู่ในรถ
อ๋ออยู่ในรถ
อยู่ในกระเป๋า
ไปเดี๋ยวหลบเขาก่อนชู สวัสดีครับ
ข้าวผัดหมูค่ะ
ข้าวผัดหมู
เป็นไฟด้วย
เป็นไฟมาแล้ว
พี่ชูจะกินเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวเลย
ใช่หรือเปล่าใช่ของหนูหรือเปล่าคะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
ของกล้องอื่นเหรอ หนูได้สั่ง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหมคะโอเคค่ะทานเยอะๆนะจะได้เป็นสาวโตเร็ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่คนสวยก่อน
ขอบคุณขอบคุณค่ะลูกขอบคุณโอ้ไหวแล้วเห็นไหมเห็นพี่
ๆโอเคค่ะต้มแซ่บค่ะ
น้อยขอบคุณแล้ว พี่จูจับพี่จูไว้นะร้อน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 อ้าวแม่
เออ
ตรงนี้ยายเขาบ่นรักพี่
ของหนู รัก
อืม
เดี๋ยว
เป็นไฟมันร้อนไหม
โอ้มันไฟ
<laughs> ดมใหญ่เลย เฟรนช์ฟรายอร่อยไหม
ยายค่ะ
กินแล้ว
ตัวเองอย่ากินเยอะนะ
ชูชอบเหรอ ทำไมชอบแบบฝรั่งจังเลย ชอบลาบก้อยไหม
ไม่ชอบค่ะ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวจะเล่น TikTok กับไอชูให้ดูกันนะครับผมบ๊ายบาย เอานี่ไงน้าปายมา
น้าไปเออน้าไป
นี่น้าปาย
สวัสดีสวัสดีน้าไปก่อนยกมือขึ้นสวัสดีน้าไปสวัสดีค่ะน้าไป
สวัสดีน้าปายเร็ว
เฮ้ยครับ
เออ
น้าไปมาถึง น้าไปไหนนานุก
<laughs> เมื่อคืนเขาไปงานด้วยกันใช่ไหม แต่เขานอนคนละบ้านแล้วแหละ น้าปายอยู่บ้าน
เอามานานุด้วย
มากินข้าวน้าปาย
กินข้าวนะคะ
น้าไปไม่หิว
<laughs> โอเค bye bye ขอบคุณครับ bye bye ครับแล้วเจอกันครับผม ได้ละ